บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสาม ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายนพรัตน์ พุ่มมณี ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จดุล หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตาคันชันตุเทวตาสัทธัมมานุนิราจัสสะ สุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจะคาเม ตลุวนะคหเนเคหวัตุมหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเม ยักขคันทัพนาคาทิทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถหัตตายสัพพปนินางปูเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปนินางปูเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปนินางปูเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโคจตุนังสุทธาวสายกายิกานัง เทวานังเอตถโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสนิเกปัญเจกคาถาภเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถปินามะภลวาปุริสัมมัญชิตังวาปะหังปลาเสยะ ปสาริตังวาพาหังสมิจเจยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตา เอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตตโขเอกเทวตาภควโตสนิเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยมหาปวนาสมิงเทวกายาสมคตา อาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคทังอภาสิตัตตะภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโน อุชุกัมมะกังสุสรณีวะเทตานิขเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคทังอภาสิเจตวาขีลังเชตวา ปรีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชะเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตตาสุทันตาสุโสนคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคเมสันติอปายะโมมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยตปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอภวิสติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยาทัปปิไมหังเอตระหิ อจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ ตังสุนาถสาธุกามนัสสิโลกาถภสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจันโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาสกิริขพลังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหวาสนินาโลมหัง สาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุตตาวิปัสสนมนาวิลาปิโยปัญจสเตจัตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอัตตปมากะลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปา ตุลหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกตมัสสตมัตตขุง สหสังอาทาสตะเลงสตังเอเกสหสนังอมนุสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตตขุงทิฏฐาสภาอุภาระหุงตัญจสพังอภิญญายะวาวคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสตถาสาวเกสสเนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโว เยวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปปโสสัตตสหัสสายาวขา ภุมมากปิลวัตวาอิทิมันโตชิติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชัสสหัสสะเหมวัตตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาสิตาหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตสหัสสังยขานังปริยุปาสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสปะกสมิติงวนังปุริบัญจทิสังราชาทัตตาลโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสะพะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตสะพะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะโตทิทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมานาอัตังสุวณีกปิลวัตเว เตสังวายา วิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสทา มายากุเรนตุเวเวนตุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโตจะอินทุมันตุนิมันตุจะ ปานาโทโอปามัญโยจะเทวะสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิขาเจวะติมพะโลสุริวะวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทัพพสหราชุภิโมทมานาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนัง อาตาคูนาภาษานาคาเวสาราสหจัจกากัมพลสัตตลาอาคูปายคาสหยาติปิยมุนาทัตตลถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปคัสสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัจจะปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยัน ยันตถานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปาตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวคสา เวปจิตติสุจิตติตะ ปหาลาโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนาหิตวาภลิงเสนังลาหุปัทมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสห เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทะเสเตสัทธากายาสัพเพนานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาอาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสหรีจะอสมาจะสุเรยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวาสโวเสโตสโกปะคาปุรินทโท ทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวันิโน อิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชลามคิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะ อุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคู อาคูวัสวะเนสิโนทะเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามังภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสุตตมาขิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโน ทะเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวลังสุกากลุมหาอรุณา อาคูเวคสานะสห โอทาตะไคหาปามวาขวาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจยสสิโนตนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตสัทธากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุติตายามากัตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามาเสตาโชตินามัจอาสวา นิมาลนติโนอาคูอัทคูปรนิมิตาทะเสเตสัทธากายาสพเพนานัตตวนิโนอิติมันโตชุติวันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัจเจเตเทวานิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสติตาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอตะ ตินะมัญญาสาวัง ทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตะอิติมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพมาพิติตติ อุปปันโนชุติวันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตถิโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมะละเสนาอภิกามิปันสะกันหสะมันทิยัง เอทะคณตะพนัทะราเคนะพันธมัตตุโว สามันตาวะปริวาเรถะมาโวมุจินตะโกจินัง อิติตถมหาเสโน กันหะเสนังอเปยสิปานินาตละมหัจจะสลังกัตวานเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโก ตถาโสปัจจุทาวติสันโทอัสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายะวาวคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนรเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมากะลงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปกามงเนสังโลมัมปิอินทยงสัพเพปิวิชิตสังฆามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาเต